ทำไมคลิป นี้ของพ่อนนท์คนดูถึงหลายหมื่นนะ ลงไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคนดู หลายหมื่นเลยทำไมถ่ายน้องอิงแล้วมีคนดูขนาดนี้ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังสุดยอด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยนะครับ เหลืออีก 50,000 เศษๆจะครบแสน ครบแสนเมื่อไหร่เจอกันที่บ้านน้องอิงนะ โอ้มุยเพียงฝากพ่อแม่ FC ด้วยนะครับ โอ้โหเมื่อวานนี้มั้งพ่อนนท์ลงคลิปไม่ถึง 24 ชั่วโมง คนดูหลายหมื่นเป็นคลิปพิเศษที่ บางคนอาจจะไม่ได้ดูนะลุงเอามาเล่าข่าวเพราะว่า อยากจะให้พ่อแม่ FC ได้ดูเพราะถึงจังหวะอะไรรู้ไหมครั้งนี้เป็นจังหวะที่น้อง จัดกระถินใหญ่กระถินใหญ่พ่อแม่แม่ FC หมาน โชคหมานกันทุกครั้งเลยครั้งที่แล้วใครได้โชคคอมเมนต์มาครั้งนี้น่าจะ เป็นเหตุการณ์ที่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับแต่งตัวเสร็จ ออกมาจากเต็นท์แล้วไปไหว้พระนะครับ ไหว้พระขอพร เรียบร้อยเตรียมเดินขึ้นเวทีเหตุการณ์ที่เกิดนะครับ เตรียมเดินขึ้นเวที ก็ได้จังหวะ หนึ่งเดี๋ยวเล่าต่อ <laughs> โชคน้องอิงให้ในช่วง ใกล้ๆกฐินปีที่แล้วเนาะ ถ้าลุงจำไม่ผิดมีคนได้โชคหมานไป เยอะพอควรอะ จน ได้จนต้องเอามาลัยไปให้น้องในวันที่น้อง แสดงบนเวทีเยอะมากมาลัยวันที่กฐินนะ หลายแสน หลายแสน แล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่2ที่น้อง ทำกฐินเนาะ พ่อแม่แม่ FC หลายๆคนก็ไปช่วยกัน ที่บ้านไม่น้อยเยอะมากนะครับ น้องทำบุญใหญ่นะบุญกฐินเป็นเจ้าภาพนี่ไม่ใช่ เล็กๆนะครับเป็นบุญใหญ่มาก ไม่ใช่ใครก็เป็นเจ้าภาพกฐินได้บางคนเกิดมาชาติหนึ่ง ยังไม่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพกฐินเลยแต่นี่น้องเป็นเจ้าภาพกฐิน2 ปีติดนะ บุญบารมีขนาดไหนก็คิดดูเอาฉะนั้นแล้วฟังข่าวให้ดี น้องให้โชคหมาน ในบุญกฐินนี้อีกแล้วนะครับ แล้วลุงเห็นแล้วลุงก็เอาไป หาเลขใน เป๋าตุงเนาะ ยังมีอยู่นะครับลุงเลยจัดหนักเลย เลขเดียวกัน5 ใบ รางวัลที่1ขึ้นมานี่6 5 3 30 ล้านเลยนะขำกิ้งเลยนะขำกิ้งเลย 30 ล้านนี่เจอแน่น้องหญิงเจอเป็นล้านแน่ลุงนะเอาไปให้ถึงบ้านเป็นล้านแน่นะ จะกี่ล้านเดี๋ยวค่อยว่ากันให้ได้30 ล้านก่อนใช่ไหม โชคจากน้องนี่มาเรื่อยๆนะงวดที่แล้วหลายคนก็ได้จากเลขกันชั่งน้ำหนักนะเลขรถเลขอะไรแบบนี้ ครั้งนี้ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์พอสมควรโชคหมานครั้งนี้ก็คือ มหัศจรรย์ตรงไหนมหัศจรรย์ตรงที่ ตอนก่อนทุกทีน้องจะขึ้นเวทีไม่ค่อยได้เจอบอสโจเท่าไหร่ครั้งนี้เจอกันบอสโจลงจากเวทีพอดีน้องเตรียมจะขึ้นนะครับ <coughs> บอสโจก็น้องก็ขอพรจากบอสโจแล้วก็กระซิบบอกพ่อว่า ขอพรแล้วก็ให้ทิปลูกด้วยบอสโจเลยควักแบงค์20มาให้ใบหนึ่ง บอกเนี่ยร้องทั้งคืนได้แค่นี้แหละ <laughs> แล้วยื่นให้ลูกบอก200 ล้านนะครับ200 ล้านนะครับลูกสาวก็ ส่งให้พี่หมอนอิงนะครับ <coughs> ลูกสาวก็ส่งให้พี่หมอนอิงพี่หมอนอิงก็เอาพ่อนนท์ก็เลยขอดูน้องก็เอามือบังอย่าเลยบังแล้วบังอีกอ่ะไม่ให้เห็นไม่เอาไม่เอาอย่านี่คือน้องไม่อยากจะ เขาเรียกไม่อยากจะบอกอะไรตรงๆเดี๋ยวมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยความรู้สึกน้องนะแต่พอน้องเดินไปพี่หมอนอิงก็มาให้พ่อนนท์ดู นะครับผลปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวธนบัตร ใบ20นั้นก็คือ395 395นะครับมารอดูว่า ใครจะมีโชคมีหมานก็อาจจะมันมีเลขหลายตัวในนั้นก็ไปดูเอานะครับเผื่อโชคใครจะอยู่เลขตัวไหน นะอาจจะ3ตัวหน้า3ตัวหลัง3ตัวท้ายหรือ2ตัวอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่บุญบารมีแต่ลุงจัดแล้วละไม่รู้ว่าเต็มๆไม่คิดเยอะ จะถูกไม่ถูกไม่รู้ขอให้ซื้อไว้ก่อนนะ <laughs> จัดไป ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับในแอปเป๋าตุง5ใบ จึงๆ ขอให้โชคมานะสาธุขอให้พ่อพ่อแม่ FC ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับลุงแปะคลิปไปให้แปะ คลิปไว้ให้แล้วก็แปะ ภาพไว้ให้ช่วงท้ายเนี่ยไปดูนะครับมันเป็นเลขที่ สวยพอสมควรแล้วในช่วงนี้นะสวยพอสมควรลุงก็หยุดซื้อมาพักหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ก็ลองดู เผื่อจะโชคจะหมานกับลูกสาวอีกสักครั้งหนึ่ง โอ้มุย เพียง นะ3ตัวท้ายก็5ใบก็ได้อยู่นะ4 5 20 20,000อยู่นะ <laughs> 2ตัวท้าย 2,000 ก็2 50 ก็ 11,000อยู่นะโอ้ได้อยู่พอได้ค่าป่นค่าแจ่วเนาะค่าป่นค่าแจ่วนี่แหละครับคนมีบุญ ถ้าบุญเรา เขาเรียกมาด้วยกันดีอะไรเงี้ยมันก็จะได้เลขได้หมานได้โชคตามน้องไปด้วย นะหลายคนก็เป็นแบบนี้ลุงก็เคยมีแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นแสนเป็นหลายๆแสนเหมือนคนอื่นเขาเพราะเรา ซื้อแค่พอ สนุกสนานนะ ก็หาช่องจังหวะเอานี่แหละคือสาเหตุที่ คนเข้าไปดูช่องพ่อนนท์ เยอะในคลิปนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ยอดไปประมาณเกือบ 60,000 หรือ 70,000 เนี่ย เพราะว่าจังหวะที่จะโชคหมานที่น้องจะมาให้เห็นนะมันเป็นจังหวะที่นานๆจะมาเจอกันแบบนี้นะ ที่จะไปโป้งป้างโป้งป้างแบบนี้นานๆ แล้วก็มันตรงกับบุญกฐิน 12 ของน้องพอดีด้วย บุญกฐินที่แล้วก็มีคนโชคหมาน ได้โชคได้ลาภกับน้องเยอะ จากเรื่องนี้ นี่คือลุงเลยเอามาเล่าข่าวให้ฟังว่า โชคไผโชคมันเด้อ อย่าเล่นเยอะนะ นะ เอาแต่พอกระเทิน เล่นเยอะไปเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อข้าว เอาแต่พอสมเหตุสมผลของตัวเอง น้องอิ๋งเนี่ยตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการนี้ มอบสิ่งดีๆให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC เยอะมาก หลายคนขออะไรขอด้วยใจบริสุทธิ์ก็จะได้ ก็จะประสบความสำเร็จหลายๆเรื่อง ลุงถึงได้บอกว่าคลิปดีๆอย่างเงี้ยต้องเอามาเล่าเอามาพูด เพราะว่าเพื่อจะเป็นบุญวาสนาหรือโชคใครที่มันสมพงษ์กับน้องทำร่วมกันมาก็จะได้ก็จะโดนนะลุงว่าคลิปนี้ก็อาจจะมีคนดูพอสมควรแต่ดูไม่ดูไม่สำคัญสำคัญว่าขอให้มีโชคเด้อ <laughs> เอานะใกล้แสนซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เข้ามาดูเข้ามากดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดติดตาม ก็พลังของน้องอิงระบบน้องอิงทำงานให้ลุงมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณมากๆ พลังพ่อพ่อแม่ FC ลุงขอยืนยันว่าจะทำคลิปดีๆทำคลิปสนุกสนานเกี่ยวกับลูกสาวให้พวกเราดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีคนดูช่องลุงเนาะ
พี่น้องครับ ขันกล้องผมนั่งผมกล้องเสียนนท์นะครับ
มันมาขอพรพ่อโจกับให้ติ๊บเนี่ยมานะ นี่ละลูกมันขึ้นพอได้สักนี่ละเอาให้ลูกนะ200 ล้านให้ลูก20 บาทเป็นสาระพาพอได้สักนี่มือ
เออมองแล้วเขาไปได้ไหมเอาเงินหมาเลยเนี่ย
เรื่องมันได้เท่านี้ละให้เพิ่นกระเป๋าเลย20 บาทมาให้พ่อเพิ่นกระเป๋าเพิ่นให้มาทำนี่
มันใกล้ถึงวันแล้วนะพี่หมอน เราต้องมาโชว์ FC หน่อยนะ
ไม่ได้ดูไม่ได้
เออนิดเดียวนิดเดียว โอ้ย
มีอยู่ มีอยู่ โอ้ยเดี๋ยวไปอยากซื้อเลขน้ำเขามี มี ไม่มี มี
เบิ่งแน่อีแม่พี่หมอนเราเร็วๆๆๆโอ้ยกล้องกระดานโฟกัสให้
มีเลขอุ๋งอิ๋งมักอยู่ในนี่ล่ะ
เป็นน้ำเป็นตัวนี้แล้วรวดอ่ะ
คือม่วนนี่แหละมันโอ้มันเป็นน้ำกล้อง
เอาโอเคพี่น้องโชคหมานนำกัน
โอ้ 95
เจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย